รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย
ปฐมฤกษ์ของรายการ วันนี้จะนำเสนออะไรกันดีครับ
เพราะฉะนั้นพระที่มีชื่อเสียงของวัดใหญ่ชัยมงคลก็คือพระขุนแผนเคลือบ กู้อิสรภาพยังไงเกี่ยวพันกับสมเด็จพระนเรศวรอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามกัน
ครับ
พิมพ์แขนอ่อนนั้นหมายถึงสมเด็จพระสุพรรณกัลยา เพราะว่าพระเนี่ยพิมพ์คล้ายสะโอษสะองคล้ายผู้หญิง นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีความเคารพในพระมหากษัตริย์ มีความรักทหารทุกคนเมื่อมีพระอยู่กับตัวความฮึกเหิมย่อมเกิด ย้อนไปถึงสมเด็จพระมหาเถรคันฉ่อง หรือสมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้วเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่มีทรง เวทเป็นคนที่มี วิทยานุภาพในด้าน วิทยาคมสูง ก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรจะยกทัพไปยันทัพพระมหาอุปราชนั้น ท่านได้มอบน้ำมนต์ให้กับสมเด็จพระนเรศวร หนึ่งโถเล็ก เป็นโถสำริดนะครับอันนี้ถามว่าผมทราบได้ยังไงไม่ใช่ยกเมฆ แต่เป็นเพราะว่า สมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส ที่ท่านได้ประพันธ์ บทเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายกล่าวถึงการทำ ยุทธหัตถี นะครับของสมเด็จพระนเรศวรได้เขียนเอาไว้ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะครับท่านได้เขียนไว้มีการอ้างอิง นะครับ ซึ่ง ท่านมอบน้ำมนต์แล้วท่านก็สั่งให้สมเด็จพระนเรศวรว่า ถ้าจำเป็นจริงๆให้ใช้น้ำมนต์อันนี้ ในครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวร ทรงให้ขึ้นช้างเชือกหนึ่ง ซึ่งช้างเชือกนั้นมีนามว่า พลายภูเขาทอง ขึ้นช้างก็ ตั้งชื่อช้างตัวนั้นว่า เจ้าพญาชัยานุภาพ
โอ้ให้ยศให้ตำแหน่งเลย
เจ้าพญาชัยานุภาพ ในการที่ยกทัพมาเจอกับทัพสมเด็จพระมหาอุปราชานั้น เผอิญ ช้างสองตัวตกมัน เกิดอาการ ตื่นเต้น นะครับ วิ่งฝ่า กองทหารของเราเนี่ยวิ่งฝ่าออกไปโดยที่พวกจตุรงคบาทหรือทหารรักษาพระองค์ตามไม่ทัน พอฝุ่นจางกลายเป็นว่าสมเด็จพระเอกาทศรสและสมเด็จพระนเรศวรอยู่ท่ามกลางข้าศึกสองพระองค์ กองทัพตามไม่ทัน ก็ไปเจอกับทัพสมเด็จพระมหาอุปราชกำลังเตรียมที่จะ ประจันบานกัน ด้วยไหวพริบปฏิภาณของสมเด็จพระนเรศวร ท่านก็พยายามมองหาสมเด็จพระมหาอุปราช ก็มองเห็นท่าน พักช้างอยู่ใต้ต้นข่อย ท่านก็ตะโกนออกมา
พระเจ้าพี่ จะยืนช้างอยู่ใต้ร่มไม้ทำไมเล่า ขอเชิญออกมาทำยุทธหัตถีแต่เพียงสองเรา เพื่อประกาศเกียรติยศเถิด กษัตริย์ภายหน้าที่จะได้ชนช้างคู่อย่างเรานี้จะไม่มีอีกแล้ว
สุดท้ายคราวนี้มันต่อหน้า
ครับ
พวกมาอำมาตย์ทหารแล้วอยู่ในสงคราม
ครับโอ้โหครับ
จะเป็นต้องใส่ช้างเข้ามา
อืมครับ
สมเด็จพระนเรศวรก็ทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราช ส่วนสมเด็จพระเอกาทศรสก็ทำการชนช้างกับมังจโร ในการที่ทำยุทธหัตถีคราวนั้น พระมหาอุปราชทรงช้างชื่อพายพัตกร ซึ่งเป็นช้างพม่าตัวใหญ่ ใหญ่กว่าช้างมากช้างไทยตัวเล็ก
ครับ
เพราะฉะนั้นแรงปะทะเนี่ย ยังไงก็สู้ไม่ได้ พายพัตกรก็ดันใสช้างเราใสช้างเจ้าพระยาชัยนุภาพถอยถอยถอย จนกระทั่งเจ้าพระยาชัยนุภาพเนี่ย จะหนี
อืม
สู้ไม่ได้
ครับ
กำลัง สมเด็จพระนเรศวรก็เลยพูดกับช้าง
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตกพระทัย แล้วตรัสกับช้างทรงว่า เจ้าผู้เป็นบิดาแห่งแว่นแคว้นนี้ ถ้าเจ้าทิ้งข้าไปเสียตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็เท่ากับว่าเจ้าทิ้งตัวของเจ้าเองและโชคชัยทั้งปวง เพราะข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่ได้รับเกียรติยศอันใดอีกแล้ว และจะไม่มีเจ้าชายองค์ใดขี่เจ้าอีก
พอพูดไปแล้วนึกถึงน้ำมนต์ของสมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้ว นะครับ ที่ได้มอบให้มา ก็เปิดน้ำมนต์ลาดหัวเจ้าพระยาชัยนุภาพจนทั่วหัว เจ้าพระยาชัยนุภาพก็ฮึกขึ้นมาทันที ฮึกขึ้นมาก็ หลุดจากการดัน นะครับ หลุดจากการดันเบี่ยงไปทางซ้าย แต่ก็ยังโดนดันอีกเผอิญเท้าหลังของเจ้าพระยาชัยนุภาพไปติดตอต้นพุทรา ซึ่งเป็นตอใหญ่ มีกำลังทาน พอมีกำลังทานปุ๊บก็พลิก พอพลิก สมเด็จพระมหาอุปราชนะฮะ ก็จ้วงฟันพอดีจ้วงฟัน สมเด็จพระนเรศวรหลบนิดเดียว พระมาลาที่ใส่ขาดที่เราเรียกว่าพระมาลาเบียงมาลาเบียง
โอ้ที่เรียกว่าพระมาลาเบียงครับ
ฮะ พายพระตะกอเสียหลักเอียงซ้ายเจ้าพระยายานุภาพพลิกกลับ สมเด็จพระนเรศวรก็เลย ใช้ง้าวฟันที่บ่า พระอังสาขาดสะพายแล่ง สมเด็จพระมหาอุปราชสิ้นพระชนม์บนคอช้าง นะครับ ฝ่ายสมเด็จพระเอกาทศรส ก็ฆ่ามังจโลตายพร้อมกันบนคอช้างเช่นกัน จังหวะพอดีทัพไทยตามมาพอดี ทันกันก็เลยพันตูกัน ในคราวนั้น เมื่อเสียแม่ทัพใหญ่ ขวัญกำลังใจของทหารพม่าก็เสียขวัญ ตามไล่ฟันไปจนถึงจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็พม่าก็เลยหนี กลับไปโดยไม่ได้นำพระศพ ของสมเด็จพระมหาอุปราชกลับไปด้วย
ครับ
เพราะไม่ทัน หลังจากเสร็จศึกสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงสร้างพระสถูปเจดีย์ บรรจุพระศพของสมเด็จพระมหาอุปราช ให้สมพระเกียรติ
ช่วงที่สองสนับสนุนโดย
หลังจากชนะศึกคราวนั้นแล้ว สมเด็จพระนเรศวรก็เดินทัพกลับกรุงศรีอยุธยา ในระหว่างทางที่เดินกลับกรุงศรีอยุธยานั้นมันจะต้องผ่านเมืองสุพรรณบุรี
โอ้ครับต้องผ่านเมืองสุพรรณบุรี
นะครับ ท่านก็ให้พักทัพไว้ณ ที่ที่หนึ่ง แล้วก็ให้นำพระที่ติดตัว ทหารที่ติดตัวออกมา
ครับที่มอบไปให้ที่ท่านสร้างไว้นะเนอะ
ที่มอบไว้ให้ที่ไป พักครั้งแรกนั่นแหละออกมานะครับ
ครับ
เพื่อจะนับว่า เหลือรอดตายกี่คน
โอ้เขาใช้พระนี่นะฮะ
<laughs> นับพระนับพระ
นับจำนวนพระนี่ครับ ให้เหลือว่ามีไพร่พลเหลือเท่าไหร่อะไรครับ
แล้วก็ให้นำพระเหล่านั้นนะครับที่ชนะศึกที่นั้น นะครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทหารที่เสียชีวิต แล้วก็นำศพทหารส่วนหนึ่ง ที่เสียชีวิต นำพระทั้งหมด สร้างพระเจดีย์ครอบ
โอ้
ไว้ที่วัดวัดหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งต่อมาเราเรียกกันว่าวัดบ้านกลาง
โอ้ตรงนี้ที่
แล้วก็หลังจาก นั้นมา400 ปี
ครับ
กรุวัดบ้านกลางแตก ก็เจอพระชุดนี้ ซึ่งเป็นชุดแรกที่สมเด็จพระนเรศวรสร้าง โดย สมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้วสร้าง ซึ่งพระที่พบในคราวนั้น เป็นพระที่ผ่านการใช้ทั้งนั้น
ก็ในผ่านการใช้เพราะท
ไม่ใช่สร้างขึ้นมาแล้วฝังไว้ในเจดีย์
หารติดตัวไป ครับ
บางองค์เนี่ยยังมีรอยถักเชือก
โอ้ครับครับครับ
ถักลวด บางองค์พบเนี่ยอยู่ในผ้าประเจียบที่รัดแขน
โอ้ครับ
ใช่ไหมครับ นักนิยมสะสมพระรุ่นเก่าๆนี่เล่าให้ผมฟังว่าพระที่ขุดขึ้นมาเนี่ยบางองค์ลงรักทองแล้ว
แสดงผ่านการใช้หมด
ผ่านการใช้มา
ครับ
นะครับแล้วพร้อมกับนั้นก็เจอใบจานเงินจานทองนะครับที่ระบุไว้ว่า พระฝังไว้ปีไหนซึ่งเป็นปีตรงเดียวกับเป็นปีที่สมเด็จพระนเรศวรคือปี 2135 ที่ทำยุทธหัตถี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นพระขุนแผนวัดบ้านกลางก็คือพระของสมเด็จพระนเรศวรสร้างเอง นะครับ
นี่ชัดเจนจริงๆครับ
หลังจากเดินทางกลับ ถึงกรุงศรีอยุธยา ขุนทัพในกองต่างๆที่ตามเสด็จ ในคราวนั้นไม่ทันสมเด็จพระนเรศวรไม่การทรสท่านสั่งให้ประหารชีวิต
โอ้
สมเด็จ พระพันธรัตน์วัดป่าแก้ว ก็ขอบิณฑบาตชีวิตเหล่าทหารเหล่านั้นโดยให้แก้ตัวให้ไปตีเมืองทวาย ตะนาวศรีซึ่งในยุคนั้นเป็นเมืองที่ตียาก และเมืองพวกนี้แปลก พอไทยมีศึกกับพม่าพวกนี้ชอบแข็งเมือง นะ ชอบกบฏ สมเด็จพระนเรศวรก็เลยมีรับสั่งว่าถ้าตีเมืองทวายตะนาวศรีไม่ได้ก็อย่ากลับมา
โอ
ให้ตายซะที่นั่น
้ ครับบอกไว้ก่อนเลยอย่ากลับมานะถ้าไม่ชนะอย่ากลับมา
แต่ถ้าตีชนะแล้ว
ครับ
กลับมาอภัยโทษ
โอ
พอ้กลับมาจากศึกทวายสมเด็จพระนเรศวรท่านก็เห็นถึงพุทธคุณของพระชุดที่นำไปลบ ท่านให้นำบล็อกที่ทำ วัดบ้านกลางนะ
ครับ
มาทำขุนแผนขึ้นอีกชุดหนึ่งโดยใช้ปูนขาว นะครับโดยใช้ปูนขาวผสมกับดินวิเศษ ปั๊มพระชุดนี้ออกมา
โอ้
แล้วนำไปเผา พร้อมกับเคลือบน้ำยา
โอ้
นะครับพร้อมกับเคลือบน้ำยาเคลือบเหมือนกับการเคลือบหลังคาโบสถ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ทำพิธีปลุกเสก นะครับโดยมหาเถรกันชองหรือสมเด็จพระพันรัตน์ที่วัดป่าแก้วหรือที่เราเรียกกันว่าวัดใหญ่ชัยมงคล
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ ซึ่งพระองค์หนึ่ง ชุดหนึ่ง ได้เข้าไปร่วมใน ประวัติศาสตร์ในการสร้างเมือง ในการต่อสู้กับข้าศึก ที่จะมาลุกรานประเทศ ทำให้รอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้น นะครับ
เอ๊ะทำไมพระขุนแผนเนี่ยนะที่ท่านพูดถึงเนี่ย พระมหากษัตริย์สร้างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสร้างนะแต่ทำไมคนไม่เรียกกันว่าพระสมเด็จพระนเรศวรหรือพระยอดขุนพลทำไมมาเรียกกันพระขุนแผนเป็นมายังไงอะไรยังไงผมไม่เข้าใจนะครับ
ใช่ ครับ อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับสำคัญ
ครับ
ว่า พระขุนแผนนั้น น่าจะเป็น นิยายปรำปราหรือว่านิยายพื้นบ้านเรื่องขุนช้างขุนแผน
อืม
นะครับซึ่งมีเกร็ดประวัติศาสตร์บ้าง
อืม
นะครับเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
ครับ
เป็นยุคที่ห่างจากสมเด็จพระนเรศวรเป็นอันมาก
อืม
สมเด็จพระนเรศวรนั้นเป็น ยุคของกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ส่วนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นเป็นยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วขุนแผนนั้นไม่ทัน เกิดไม่ทันท่าน
ครับ
นะครับ แต่ที่เรียกว่าพระขุนแผนนั้นความเข้าใจกันว่า ผู้ที่นิยมสะสมพระในสมัยก่อนหรือผู้ที่ค้นพบพระชุดนี้
อืม
ไม่ทราบชื่อหรอกครับว่าใครสร้างหรือชื่อพระอะไร
ครับ
ก็เรียกกันเพื่อให้จำกันได้ง่ายๆเมื่อเรียกชื่อพระขุนแผน ความหมายก็ตีกลับไปอีกเปลี่ยนไป
ครับ
เป็นการเชื่อถือกันมานานแล้วว่าใครมีพระขุนแผนนั้น จะมีเมตตาสูง เหมือนพระเอกในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน
ผมก็เชื่ออย่างท่านว่านี่แหละผมก็มีความเชื่อเช่นเดียวกันเลยนะ
ใช่ไหมครับ ฮะ แล้วก็ใครพกพระขุนแผนจะมักจะเจ้าชู้
ครับ
ไม่ค่อยมีสตังค์
อืม
เบอร์ติดคุก
ครับ
ในนิยายพื้นบ้านขุนแผนเคยติดคุกใช่ไหมก็คิดว่าจะต้องมีประวัติความเป็นมาคล้ายๆขุนแผน
ครับ ครับ
นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับเพียงแต่เรียกกันขึ้นมาเพื่อให้จำกันง่ายๆโดยดูจากรูปลักษณ์ของพระที่พบครั้งแรกนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าศึกษาประวัติกันจริงแล้วพระองค์นี้ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่จริงครับ
ผ่านการสร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรและ สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วมหาเถรคันช่องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีวิทยาคมที่สูง นะครับแล้วก็ในปัจจุบันพระขุนแผนนี้ เป็นพระที่อยู่ติดอันดับหนึ่งเบอร์ต้นๆของประเทศไทยแล้วก็หายากมาก
อืมครับ
ถ้าดูรายการเราเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นข้อชี้แนะให้ ได้เห็นถึงการสังเกตได้ นะครับ
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย
ในเรื่องพระขุนแผนเคลือบนั้นนะครับเป็นพระที่ ลึกซึ้งนะครับก็ยังมีอีกหลายท่านนะฮะที่พยายามศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมได้รู้จักกับท่านท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่คลุกคลีกับพระขุนแผนเคลือบมาพอสมควรแล้วก็มีข้อมูลที่ น่าสนใจนะครับอยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักคุณมโนมัยอัศวธีรนันท์ครับ
สวัสดีครับ
คุณมโนมัยครับเป็นที่ทราบดีแล้วนะครับที่อาจารย์ต้อยเมืองนนท์ได้พูดไปแล้วว่าพระขุนแผนเนี่ย สร้างโดยกษัตริย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณมโนมัยในฐานะที่เป็นคนอยุธยาว่ามีความรู้สึกนึกคิดยังไงเพราะว่าพระขุนแผนเนี่ยรู้สึกว่า ยิ่งใหญ่มากเหลือเกินนะครับ
ครับคือในฐานะคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็
ครับ
มีความรู้สึกภูมิใจที่ว่า
ครับ
พระขุนแผนเคลือบเนี่ย เป็นพระเครื่องที่ล้ำค่าและก็มีความยิ่งใหญ่อย่างที่กล่าวมา
โอ้ ครับครับ
นั่นถูกต้องครับ แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
คือถ้าเอ่ยถึงพระเครื่องเมืองอยุธยาอันดับหนึ่งเนี่ยต้องยกให้ขุนแผนเคลือบ
อื
นอกจากนั้นก็ยังมี
ม
ลักษณะของการสร้างที่แปลกกว่าพระกู่อื่นๆครับเป็นต้นว่าต้องเป็นพระที่ต้องเผาทั้งหมด2ครั้ง
อืมอืม อืม โอ
นะ
้
คือเผาครั้งแรกแล้วก็เผาเคลือบอีกครั้งหนึ่ง จะมีความซับซ้อนมากกว่าพระเครื่องทั่วไป
ครับ
แล้วก็มีการเคลือบด้วยน้ำยา
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าแสดงถึง ความมีคุณค่าของพระเครื่อง นะคือนอกจากนั้นก็ศิลปะก็สวยงาม
อืม
นะ
อืม
มีการผสมผสานระหว่างพุทธ กับศิลป์ได้อย่างลงตัวเคลือบเนี่ยจะสร้างด้วยดินขาวหรือปูนขาวเนี่ยนะครับ
ครับ
นะเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ตัวประสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าดินดำหรือดินเหลือง นะซึ่ง
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมวลสารเหล่านี้ไม่มีครับ จะมีที่ลำปางปราจีนบุรี
อืม อืม
จันทบุรี และที่เมืองจีน
ครับ
นะ
อืม
ซึ่งเป็นการยากลำบาก มีความตั้งใจจริงที่จะสร้างพระ
แล้วเผาทำไมครั้งแรกแล้วมาครั้งที่สองเผาอีกซ้ำอีกอย่างนี้เหรอ
ใช่ครั้งแรกเนี่ยต้องเผาพระให้มีความเกิดความแกร่งก่อน
หรือยังไงฮะ ครับ
ครับหลังจากนั้นจึงค่อยนำมาเคลือบน้ำยา
อืม
และ
ก็ถือว่าเป็นการเผาครั้งที่สองเครื่องน้ำยา
ใช่ครับ ครับ และเผาซ้ำอีกครั้ง
โอ้ครับ ครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นงานปราณีตศิลป์
ครับ ครับอาจารย์
นะครับ
ครับผม
เป็นงานซึ่งถือว่าเป็นงานละเอียด
ครับ
นะครับ พระมหากษัตริย์สร้างพระทั้งที ต้องสร้างให้ดี
ครับ
แล้วก็มีคุณค่า นะครับพระขุนแผนเคลือบนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นดินที่นำมาจากประเทศจีน และโดยช่างชาวจีน นะครับในสมัยนั้นเพราะในสมัยนั้น การที่จะมาพบบ่อดินปูนขาวบ่อดินขาวที่จังหวัดลำปางนะคงยังไม่พบ
ครับ ครับ
นะครับก็คงจะนำเข้ามาจากทางประเทศจีนเพราะในยุคของสมเด็จพระนเรศวรนั้นก็มีการติดต่อค้าขายกับชาวจีนแล้วนะครับมีช่างชาวจีนเข้ามาพึ่งพระโพธิสมภารท่านเยอะนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะ พวกเรือสำเภา นะครับซึ่งเดินทางจากประเทศจีนนี่ก็มีการติดต่อค้าขายกันมาก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ต้อยพระขุนแผนเนี่ยเนื้อหาเนี่ยที่น่าจะนำดินมาจากจีน
ครับถ้าของเลียนแบบเนี่ยนะครับ ผมว่าทำไม่ได้เพราะหนึ่ง น้ำยาเคลือบเนี่ย <coughs> มีอายุ แผนเคลือบก็เหมือนกันเหมือนลักษณะเหมือนกับ เครื่องชามเคลือบหรือสังคโลก เพราะจะมีการแตกลายงาของน้ำยาเคลือบ <coughs> เมื่อได้อายุถึงจะมีการแตกลายงา
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ต้อย
เมื่อไม่มีอายุการแตกลายงาก็จะไม่ได้เหมือนกัน
พระขุนแผนเนี่ยเนื้อหาเนี่ยที่
นะครับต้องเป็นผู้ที่
น่าจะนำดินมาจากจีน
ศึกษาค้นคว้าพอสมควร
ถ้างั้นของปลอมเวลานี้ที่มีกรอบขึ้นเนื้อจะไม่เหมือนใช่ไหมครับหรือยังไง
นะฮะ โดยเฉพาะพวกนักนิยมสะสมพระเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าน้ำยาเคลือบเนี่ยจะแตกต่างกัน
ครับ
สีน้ำยา แล้วโดยเฉพาะพระขุนแผนเคลือบนั้นด้านหลังเนี่ย จะมีรอยฝ่ามือประทับ
โอ้ โห
นะครับฝ่ามือเนี่ย ถ้าไม่ใช่ฝ่ามือคนทำก็ต้องเป็นของสมเด็จพระพันรัตน์ซึ่งท่านจะต้องประทับฝ่ามือท่านทุกองค์ แต่หลังจากที่เคยมีการพิสูจน์ออกมาโดยใช้การพิสูจน์โดย พิสูจน์หลักฐาน รอยฝ่ามือที่ประทับพระขุนแผนเคลือบทุกองค์เป็นฝ่ามือคนเดียวกัน
ครับคุณมโนมัยเคยได้ศึกษาในรายละเอียดในเจาะลึกลงไปนี่มีความเห็นเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้เสริมได้
ใช่ อ๋อครับ ผมว่าพระขุนแผนเนี่ย มีเอกลักษณ์ตั้งแต่วิธีการสร้างนะครับ
ครับ
พระทุกองค์เนี่ยจะทิ้งร่องรอยจะบ่งบอกถึงว่าการวิธีการสร้าง อย่างเช่นจะมีรอยกระเทาะทางด้านหลัง
โอ
แสด้งถึงวิธีการเรียงพิมพ์ในเตา
โอ้
ฐานว่าน่าจะเอาพระเนี่ยเรียงพิมพ์ในภาชนะอาจเป็นหม้อ
นะครับ
หม้อดินหรืออาจจะเป็นเตาเผาลักษณะสี่เหลี่ยมหรือวงกลม
ครับ
เอาพระพิงกับผนัง
อืม
แล้วก็ใช้พู่กัน ทาน้ำยาเคลือบหรืออาจจะจุ่มเฉพาะด้านหน้าแล้วก็มาวางพิงไว้
อืม
ถ้าพี่วันชัยสังเกตพระทุกองค์จะมีรอยกระเทาะด้านหลัง ส่วนใหญ่10 องค์ก็จะเจอสัก9 องค์
ที่อาจารย์ต้อยพูดเมื่อกี้บอกว่า ส่วนใหญ่ก็จะเคลือบด้านหน้าด้านหลังนี่ทำไมไม่เคลือบกับทั้งองค์หรือยังไงผมไม่เข้าใจ
อ๋อเคลือบเฉพาะด้านหน้า อ๋อไอ้ตรงนี้นี่ผมว่า
เหรอฮะ
เขาน่าจะเน้นทางด้านหน้ามากกว่า
ครับ
เหมือน เหมือน
หลังคาไอ้กระเบื้องหลังคาโบสถ์โอ
หลังคาโบสถ์ ใช่ใช่นั่นก็เคลือบเฉพาะด้านห้น้า
ใช่ใช่ผมนึกออกแล้วครับ
คือน้ำยาเคลือบแบบขุนแผนเคลือบนั้น เป็นน้ำยาที่หายาก จะมีอย่างที่คุณมโนพูดอะว่าถ้าศึกษากันจริงๆแล้วหลังคาโบสถ์ที่ใช้น้ำยาเคลือบแบบพระขุนแผนเคลือบมีไม่กี่วัดเช่นวัดอะไรนะคุณมโนที่คุณมา
วัดบรมพุทธาราม ก็เป็นวัดต้นตระกูลของราชวงศ์บ้านภูหลวง
อ๋อ
คือเป็นวัดที่กษัตริย์ประทับอยู่พูดง่ายๆนะภายใต้ชายคาของเบื้อง
ครับ
ลองคิดดูเลยครับว่า
อืม
มันเป็นความอัศจรรย์ใจ
ครับ
แล้วมาปรากฏในพระเครื่องของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจมาก ครับ
ก็อันนี้แหละครับที่ ผมคิดว่าท่านผู้ชม นะที่ได้รับชมนะคงจะทราบเลยว่าพระขุนแผนเคลือบนั้นลึกซึ้ง แล้วก็เป็นพระที่ปราณีตศิลป์จริงๆซึ่งไม่เหมือนกับการสร้างพระทั่วๆไป เพราะฉะนั้นพระขุนแผนเคลือบนั้นนะครับสมควรแล้วครับที่ทุกวันนี้หายาก แล้วก็ การเช่าหามีราคาสูงครับ
คือความคิดของผมนะครับหากจะขออนุญาตเปรียบเทียบกับพระสมเด็จ
ครับ
พระสมเด็จนี่สมเด็จโตเป็นอาจารย์ของรัชกาลที่5ซึ่งเป็นมหาราช
ครับ
ของชาวไทยครับ ขุนแผนเคลือบก็เช่นเดียวกันสร้างโดยสมเด็จพระพนรัตน์ซึ่งเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
โอ้
แต่นอกจากนั้นขุนแผนเคลือบเนี่ยยังได้อายุ400กว่าปีผนวกเข้าอีก สร้างด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อน
อืม ครับ
นะคาดว่าเป็นเทคนิคที่มาจากเมืองจีน ครับ
อืม
ผมเคยเอาพระขุนแผนเคลือบเนี่ยไปเอ็กซเรย์บ่อยครั้ง
ครับ
เวลาซื้อขายเนี่ย
ครับ
ไอ้ฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยจะเป็นลายเส้นของพู่กันจีนชัดเจนมากผิวไหวแบบ
โอ้
อัศจรรย์ใจมาก
ครับครับ
ต้องยอมรับว่า ยิ่งใหญ่จริง
ซึ่งโอกาสต่อไป
ครับ
อาจารย์ต้อยก็คงได้ชี้ให้เราได้เห็นนะ
เดี๋ยว
ว่าแท้เป็นแท้เป็นยังไงของ
เที่ยวหน้า นะฮะคราวหน้า
ที่นิยมเป็นยังไงของเลียนแบบเป็นยังไงนะ
ผมจะ ชี้ให้ดูว่าพระขุนแผนเคลือบ
ครับผม
ถ้าท่านเจอ
ครับ
ท่านควรจะดูอะไรบ้าง
นี่นะครับตรงนี้สำคัญมากเลยครับเราต้องติดตามกันนะครับ
เส้นซุ้มเส้นในเนี่ยนะครับ ปลายของซุ้มเนี่ยจะไม่ยาวมาจดกับปลายซุ้มภายนอกปลีเกตตรงโคนปลีเนี่ยจะเป็นจุดส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ กระจังหน้าหรือเส้นหน้าผากเนี่ยนะครับของพระขุนแผนเคลือบพิมพ์แขนอ่อนเนี่ย ทุกองค์จะเทราดลงมาด้านซ้ายขององค์พระทุกองค์